กรณีเหตุฆาตกรรมโหดฆ่าหั่นศพกิ๊กสาวนำชิ้นส่วนไปฝังดินใต้ทางด่วนเอกมัยรามอินทราซึ่งคนร้ายได้ถูกจับกุมพร้อมกับของกลางที่ใช้ก่อเหตุได้หมดแล้วอย่างไรก็ตามสังคมได้มีการตั้งคำถามว่าเพราะอะไรผู้ต้องหารายนี้ถึงมีจิตใจโหดเหี้ยมกล้าลงมือต่อคนเคยรัก ในมุมมองของนักอาชญาวิทยาอย่างรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูลนักอาชญาวิทยาผู้ช่วยอธิการบดีและประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตวิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจว่าจากการติดตามข่าวสารที่ปรากฏผ่านทางสื่อต่างๆเชื่อได้ว่าพฤติกรรมของคนร้ายน่าจะมีการตระเตรียมการมาอย่างดีไม่ว่าจะเป็นการไปขุดหลุมฝังรอไว้การซื้อมีดขวานเลื่อยเพื่อเตรียมไว้ก่อเหตุที่น่าตกใจคือความสัมพันธ์ระหว่างผู้ต้องหาและผู้เสียชีวิตเคยเป็นคนที่เคยรักกันมาก่อนไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดแต่สุดท้ายก็ลงมือฆ่าอย่างโหดเหี้ยมผู้ที่มีพฤติกรรมลักษณะนี้ส่วนใหญ่จะผิดหวังหรือโกรธแค้นจากการผิดหวังในความรักเช่นรักมากก็แค้นมากดูจากพฤติการก่อเหตุเช่นการใช้มีดแทงผู้ตายนับ10แผลซึ่งปกติใช้มีดแทง 1-2 แผลก็เสียชีวิตแล้วพฤติกรรมเหล่านี้แสดงออกได้ว่ามีความโกรธแค้นเพียงใด
เราสังเกตดูได้นะครับ กรณี คู่รักคนรักหรือคนเคยรักที่มีความรัก โดยเฉพาะบอกว่ามีความหึงหวงกันมากๆเนี่ย ถ้ามีการทำร้ายร่างกายการฆ่ากันแล้วเนี่ยสังเกตดูได้ จะมีการทำร้ายด้วยการใช้ความรุนแรง เช่นถ้าใช้อาวุธมีดเนี่ย ก็แทงไม่ต่ำกว่า1ครั้ง บางกรณีเราพบว่าแทงประมาณ20กว่าครั้ง ซึ่งไม่น่าเชื่อประมาณแค่ครั้ง2ครั้งในจ้วงแทงไปเนี่ย คนเราผมว่าก็จะเสียชีวิตอยู่แล้วนะเลือดออกเยอะแล้ว แต่บางกรณีเราพบอยู่แล้วในสังคมไทยเนี่ยแทงไปประมาณเกือบ30แผล อันนี้ก็สะท้อนเห็นว่าถ้าเป็นเรื่องความโกรธแค้นจากความรักความหึงหวงเนี่ยโอกาสที่จะทำร้ายต่อคู่รักเนี่ย มีความแรงมากกว่า ในกรณีอย่างอื่น ในบางกรณี ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเช่น ความขัดแย้งทางธุรกิจการหักหลังกันมีการจ้างมือปืนไปฆ่าเราสังเกตดูได้ กรณีลักษณะแบบนี้ถ้ามีการจ้างวานฆ่าเนี่ย ยิงปืนนัด2นัดเหยื่อเสียชีวิตก็จบแล้ว ถ้ากรณีไหนพบว่ามีการเนี่ยจ้วงแทงยิงหลายสิบนัดเนี่ยเริ่มสันนิษฐานแล้วว่าแสดงว่ามีความเจ็บแค้นโกรธแค้นอะไรในใจจากเรื่องความรักหรือเรื่องทางธุรกิจที่หักหลังกัน
ส่วนกรณีการตรวจสอบผู้ต้องหาว่าเป็นผู้ที่มีภาวะโรคจิตเวชหรือไม่ ดร.กฤษณพงศ์บอกว่าในทางคดีหากพนักงานสอบสวนมองว่าพฤติกรรมก่อเหตุของผู้ต้องหาอาจเข้าข่ายโรคจิตเวชก็สามารถพาผู้ต้องหาไปตรวจได้ซึ่งหมอจะเป็นคนวิเคราะห์ว่ามีอาการป่วยหรือไม่ถ้าป่วยจะสามารถลงมือก่อเหตุโดยไม่มีความยับยั้งชั่งใจหรือไม่แต่ท้ายที่สุดพนักงานสอบสวนก็จะเป็นผู้พิจารณาโดยจะเอาพฤติการการก่อเหตุมาประกอบอย่างในกรณีฆ่าหั่นศพรายนี้คนร้ายมีการตระเตรียมมานานก็ไม่น่าจะนำภาวะโรคจิตเวชมาเป็นเหตุบรรเทาโทษได้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องนำมาประกอบคือพื้นฐานทางครอบครัว การคบเพื่อน สังคม สิ่งแวดล้อมที่ผู้ต้องหาอยู่นั้น เป็นแบบไหน ถ้ามีแต่ความรุนแรงก็อาจทำให้ผู้ต้องหาซึมซับความรุนแรงได้ แต่ในทางกลับกันถ้าผู้ต้องหาไปเสพติดภาพยนตร์ที่มีความรุนแรงแล้วนำมาก่อเหตุก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ต่อคำถามที่ว่าในสังคมคงมีคนที่มีภาวะจิตใจแบบนี้อยู่ เพียงแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นแบบไหน จะมีการตรวจสอบหรือดูอย่างไรเพื่อไม่ให้ใกล้ชิดกับคนลักษณะนี้ดร.กฤษณพงศ์บอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการเลี้ยงดูปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆ สถาบันครอบครัว มิตรสหายสังคมที่อยู่รายรอบจะเป็นตัวกำหนดว่าบุคคลเหล่านั้นจะมีพฤติกรรมรุนแรงหรือไม่ ยอมรับว่าในสังคมคงจะมีคนแบบนี้อยู่เยอะ สิ่งสำคัญคือถ้าปลูกฝังไม่ให้มีความรุนแรงตั้งแต่เด็กจะเป็นตัวช่วยให้ดีที่สุด
สุดท้ายอาจารย์ สังคมเราเนี่ยผมเชื่อว่ามันต้องมีคนแบบนี้เยอะ ที่เราไม่รู้จิตใจของเขา มันจะมองมันเราจะแยกแยะคนประเภทนี้ออกได้ยังไงหรือไปเตือนคนที่เราแบบคนที่อยู่แบบคนในครอบครัวที่เราที่อาจจะไปใกล้ชิดกับคนแบบนี้อาจารย์
คือผมว่าประเด็นแรกนะครับ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะเพราะว่าผมว่าปัจจุบันเนี่ยเด็กและเยาวชนเราเนี่ย เรากำลัง เรียนรู้ ในโลกกว้างผ่านระบบเข้าถึงอินเทอร์เน็ต ซึ่งมีทั้งสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ต้องเอาใจใส่ตรงนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ ปลูกฝังค่านิยมในสิ่งที่ดีงาม รวมทั้งเรื่องการสอนในเรื่องความผิดหวัง สมหวังความดีใจเสียใจเพราะอะไร ในชีวิตของความเป็นคนคนหนึ่งเนี่ย ไม่มีใครจะสมหวังทุกเรื่อง 100% เป็นไปไม่ได้นะครับ รวมทั้งเรื่องความรัก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเด็กและเยาวชนมีภูมิแบบนี้ตั้งแต่วัยเด็ก ก็จะทำให้เขาเรียนรู้เช่นเราสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนเล่นกีฬาไงแข่งฟุตบอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอล เขาจะต้องมีแพ้มีชนะแต่ให้อภัยไงสุดท้ายจบเรื่องเป็นเพื่อนมนุษย์เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการสอนเขา สองคือ ผมว่าความรักเนี่ยเป็นเรื่องสวยงาม เราต้องสอนกันว่า รักเนี่ยวันหนึ่งคนรักตีจากจากเราเลิกลากันไม่ใช่เป็นความแค้นอันนั้นไม่เรียกว่าความรัก เรียกว่าเป็นความเห็นแก่ตัว ที่ต้องการจะเอาเขาไว้ในครอบครองต้องการแค้นทำลาย พูดแล้วเนี่ยจะบอกว่าฟังแล้วดูอาจจะทำยากแต่นี่ไงคือสิ่งที่เราต้องปลูกฝังเรียนรู้กัน
ขณะที่ Twitter ถอดรหัสภาษากาย by หมอมดของทันตแพทย์อภิชาติลีนานุรักษ์ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษากายได้ระบุถึงท่าทีการพูดคุยของฆาตกรเคสนี้ว่า ถ้าเราลองปิดเสียงพูดทั้งหมดและดูเฉพาะภาษากายของเขาจะพบว่าเหมือนคนที่กำลังคุยกันเรื่องทั่วไปเช่นการลงทุนไปเที่ยวที่ไหนมาหรือผลฟุตบอลเพราะไม่มีภาษากายที่แสดงอารมณ์ลบเช่นรู้สึกผิดกลัวละอายเศร้าโกรธหรือเสียใจพร้อมแฮชแท็กชีวิตผู้หญิงคงเป็นแค่สิ่งของสำหรับเขา
ซ่อนเร้นศพ แล้วก็อุปกรณ์ในการ ฆาตกรรม
มีอะไรมั้ง
มีมีดอย่างเดียวครับ
มีอย่างเดียว
แล้วก็อุปกรณ์ในการหั่นศพ
หั่นศพด้วย
ใช่พี่ผมแบกไปไม่ไหว
หั่นตรงไหน
ในห้องน้ำมันที่มันเหม็นๆนั่นแหละพี่
ในห้องน้ำ
ใช่ผมเข้ามาปุ๊บผม เชื่อไหมเกมแล้วผมอะ
เหรอ
ผมรู้แล้วรู้ตัวแล้วใช่ครับเพราะว่า มันคือมันแปลกๆตั้งแต่เมื่อวานที่เขาโทรหาผมแล้ว
ใครโทรหา
ก็น้องที่เนี่ยโทรหาเขาบอกว่าจะมาเช็คสวิตช์อะไรพวกนี้แหละ ผมก็เข้ามาเสร็จปุ๊บเอาเห็นน้ำเห็น มีดิน น่าจะไม่ใช่แม่บ้านที่นี่น่าจะเป็นคนที่อื่นเข้ามา
อืม
ครับแล้วก็เปิดน้ำทิ้งไว้ ผมคิดว่าโอเคกะว่าอยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็
ไม่กลัวเดี๋ยว
มันมีวิวพี่แต่ว่าทำ กลัวยังไงอะ
กลัวผี เจอไหม
ไม่ได้เจอครับ
ในห้องยังมีอะไรเหลือมั้ง
ในห้องไม่มีเลยพี่
ตอนเชือดตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่ใครจะไปเชื่อตรงนั้นพี่
เชือดในห้องน้ำ
ไอ้ที่มันเป็นคราบๆอันนั้นอ่ะมันเป็นไอ้นี่พี่ ผมเอาแอลกอฮอล์ไปล้างพื้น
ตอนแทงอะแทงตรงไหนแทงยังไง
เดี๋ยวเราต้องทำแผน
ลองทำให้พี่ดูดิ ทำในห้องทำลองทำให้พี่
ผมก็เดินไปผมก็แทงเลยพี่ตึ๊บ
ปักเขานี่เหรอ
ใช่ครับใช่แล้วก็ทีเนี้ย คือในความรู้สึกตอนนั้นน่ะ ผมได้ลงมือไปแล้ว ยังไงก็ต้องแบบว่า เอาให้มันสุดอะ
ต้องต่อ ต้องต่อ
เอาให้มันสุด
กี่ทีกี่
ผมจำไม่ได้แต่ว่าผมว่าน่าจะเยอะจนรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่คอพี่พอผมแทงเข้าไปที่คอเสร็จปุ๊บมันเหมือนมันติดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อืม อืม
แล้วก็ไปลงที่แถวๆหน้าอกพวกนี้พี่จนเขาแบบเหมือนสำลักเลือดออกมาแล้วทีเนี้ยผมก็ เอาเข้าห้องน้ำครับ
หน้าห้องน้ำ ดูหนังมากไปป่ะ
ช่วงนี้หนักพี่ ใช่ครับ Netflix มันมีพวกเรื่องพวกนี้มาผมดูบ่อยมาก
ใช่ไหม โดนจบที่ไหนเนี่ย
ทั้งนี้นายชาญวิทย์วงศ์สหากหรือดอนอายุ 35 ปีผู้ต้องหาฆ่าหั่นศพอดีตแฟนสาวรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุฆ่านางสาวอรนันท์จริงก่อนหน้านี้แอบคบหากันมานานกว่า1 ปีแต่เนื่องจากตนมีภรรยาอยู่แล้วนางสาวอรนันท์จึงตีตัวออกห่างและมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปจึงคิดวางแผนลงมือฆ่านางสาวอรนันท์มานานกว่า 3 เดือนโดยทยอยเตรียมขุดหลุมฝังศพและซื้อมีดเลื่อยรวมถึงน้ำยาล้างห้องน้ำมาเก็บไว้ที่ท้ายรถ